นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิดงานแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติระดับภาค ครั้งที่ 30 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือ ณ หอประชุมเทวสภา สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ โดยมีนายสุทธิพงศ์โกศลวิริยกิจ รองอธิบดีกรมฝีมือแรงงาน พร้อมด้วยนายพงศักดิ์โพธินาม ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันดังกล่าว โดยการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานครั้งที่ 30 ได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภท คือประเภทเยาวชนจำนวน 24 สาขา และประเภทบุคคลทั่วไปจำนวน 1 สาขา เพื่อหาเยาวชนที่มีทักษะเป็นเลิศ เป็นตัวแทนเข้ารับการแข่งขันระดับประเทศ ระดับอาเซียน และระดับนานาชาติ โดยจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 10-12 กรกฎาคม แบ่งเป็น 6 กลุ่มสาขาอาชีพตามมาตรฐานขององค์การแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ อาทิ อาชีพเทคโนโลยีก่อสร้างและอาคาร อาชีพเทคโนโลยีการสื่อสาร และอาชีพขนส่งและโลจิสติกส์ และแบ่งสนามการแข่งขันออกเป็น 4 กลุ่มจังหวัด การแข่งขันฝีมือแรงงานเพื่อเป็นการสร้างแรงกระตุ้น ให้กำลังใจแรงงานไทยเกิดการตื่นตัว สนใจที่จะพัฒนาตนเองให้มีทักษะเท่ากับมาตรฐานสากล ทำให้สถานประกอบการเห็นความสำคัญในการใช้กำลังแรงงานฝีมือ เพื่อผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดการค้าทั้งในและต่างประเทศ